โรงเรียนบ้านหนองไคร้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ขอนำเสนอ รายงานการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนบ้านหนองไคร้ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลต่อระบบการศึกษาเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เชื้อไวรัสเริ่มระบาดในประเทศจีนปลายปี 2562 แล้ว จนถึงปัจจุบัน ยูเนสโกรายงานว่ารัฐบาล 191 ประเทศทั่วโลก ประกาศปิดสถานศึกษาทั้งประเทศ มีผู้เรียนได้รับผลกระทบกว่า 1.5 พันล้านคน คือมากกว่า90%ของผู้เรียนทั้งหมดสำหรับประเทศไทย สถานการณ์การระบาดเกิดขึ้นในช่วงสถานศึกษาขั้นพื้นฐานปิดภาคเรียน โดยในช่วงต้นเดือนเมษายน คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เลื่อนวันเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 ไปเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ไทยจึงมีโอกาสทบทวนบทเรียนจากต่างประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ ที่สอดรับกับมาตรการป้องกันการระบาด พร้อมกับเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนได้รับผลกระทบจากรูปแบบการเรียนที่เปลี่ยนไป โรงเรียนบ้านหนองไคร้ตระหนักถึงความสำคัญของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนจึงได้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองไคร้ 2 มาตรการคือ 1. มาตรการขณะโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และ 2. มาตรการขณะโรงเรียนใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand รายละเอียดมาตรการที่ 1 มาตรการขณะโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ แบ่งออกเป็น 9 ด้านดังนี้ 1. ความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน โรงเรียนดำเนินการดูแล เฝ้าระวังให้นักเรียนที่เดินทางมาด้วยรถรับส่งนักเรียน รถยนต์ส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์ สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หรือเฟซชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่บนรถ เว้นระยะห่าง ไม่หยอกล้อหรือพูดคุยกัน 2. การคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองไคร้กำหนดจุดรับส่งนักเรียนบริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน เพื่อทำการคัดกรอง โดยมีกำหนดจุดตำแหน่งยืน โดยแต่ละตำแหน่งจะมีการเว้นระยะห่าง 1.5 เมตร เพื่อเข้ารับการสแกนวัดอุณหภูมิของร่างกาย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งลงทะเบียนผ่าน QR Code ไทยชนะของโรงเรียน หากพบนักเรียนหรือครู หรือบุคลากรทางการศึกษาที่มีไข้ อุณหภูมิตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป จะมีการบันทึกข้อมูลและให้หยุดเรียนในวันนั้นทันที และเดินทางกลับบ้านเพื่อรอดูอาการ 3. การปฏิบัติตนขณะอยู่ในสถานศึกษา โรงเรียนเน้นย้ำการปฏิบัติตนขณะอยู่ในสถานศึกษาของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาตามหลัก D M H T T 4. การจัดการเรียนการสอน การจัดห้องเรียนให้จัดโต๊ะเรียง 5 แถว แถวละ 5 โต๊ะ หรือตามความเหมาะสมของบริบทห้องเรียนแต่ละห้อง แต่ไม่เกิน 25 ตัว โดยจัดให้มีระยะห่างระหว่างโต๊ะประมาณ 1.5 เมตร ครูและนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา การรับส่งงาน โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนรับส่งงานในตะกร้าที่ครูจัดเตรียมไว้ เว้นระยะห่างในการรับส่งงานตามจุดหรือสัญลักษณ์ที่กำหนด และครูทำความสะอาดตะกร้ารับส่งงานทุกวัน 5. การจัดกิจกรรมในสถานศึกษา โรงเรียนมีมาตรการให้การจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมต้องมีการเว้นระยะห่าง 1.5 ถึง 2 เมตร ในการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ จะมีการจัดกิจกรรมที่สนามหน้าเสาธง จัดจุดยืนเว้นระยะห่างตามมาตรการ กิจกรรมการทำความสะอาดเขตพื้นที่ ให้นักเรียนเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดเขตพื้นที่ทุกครั้งหลังการใช้งาน 6. การรับประทานอาหาร โรงเรียนจัดให้มีทางเข้ามาใช้บริการที่โรงอาหาร 1 ช่องทาง และมีทางออกจากโรงอาหาร 1 ช่องทาง และมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ และให้ล้างมือที่อ่างล้างมือ หรือล้างมือโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าบริเวณโรงอาหาร ให้มีการรับประทานอาหารโดยแบ่งเป็นช่วงเวลา มีครูประจำชั้นควบคุมดูแล โดยมีการจัดที่นั่งรับประทานอาหารเว้นระยะห่างตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในบริเวณโรงอาหารสัปดาห์ละ1ครั้ง อีกทั้งโรงเรียนกำชับให้ผู้ประกอบอาหารกลางวันคำนึงถึงความสะอาดและความสดใหม่ของอาหารที่ปรุงทุกครั้ง 7. การใช้ห้องสุขา ด้านการใช้ห้องสุขา โรงเรียนจัดให้มีสบู่เหลวสำหรับล้างมือ บริเวณอ่างล้างมือหน้าห้องสุขา การทำความสะอาดกลอนและมือประตูห้องสุขาก่อนและหลังการใช้ห้องสุขาเป็นประจำทุกครั้งหลังการใช้ห้องสุขาเสร็จ 8. การจัดการดูแลความสะอาดของอาคารสถานที่ โรงเรียนประสานขอความร่วมมือกับเทศบาลตำบลหนองจ๊อม ในการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกสัปดาห์ จัดให้มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่เหลวล้างมือ ดำเนินการจัดซื้อและจัดหาเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่เหลว เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประชาสัมพันธ์ให้ครู นักเรียนมีหรือพกพาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและหน้ากากอนามัย ใช้เป็นของตนเองส่วนตัว ตัดแต่งต้นไม้ที่ปกคลุมอาคารเพื่อให้แสงแดดส่องถึงห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสำนักงาน เพื่อช่วยให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก และ 9. การใช้บริการห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษต่างๆ โรงเรียนเน้นย้ำมาตรการให้มีการจัดห้องปฏิบัติการให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาก่อนเข้าใช้บริการ กำหนดจุดเข้าแถวรอเข้าใช้บริการ ให้มีการเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร นักเรียนนั่งเรียนตามจุดที่กำหนดไว้ หลังเสร็จสิ้นการเรียนการสอน ให้ครูและนักเรียนร่วมกันทำความสะอาดห้องเรียนทุกครั้ง รายละเอียดมาตรการที่ 2 มาตรการขณะโรงเรียนใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายประเทศใช้วิธีการสอนทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ช่วยให้ครูสอนในห้องเรียนเสมือน หรือใช้การถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณโทรทัศน์ เพื่อให้เด็กเรียนต่อที่บ้านได้ขณะปิดโรงเรียน แต่การใช้วิธีดังกล่าวทำให้เด็กบางกลุ่มโดยเฉพาะเด็กในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเสียเปรียบ เพราะไม่มีอุปกรณ์ดิจิตัลที่บ้าน นอกจากนี้ในการเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กจำเป็นต้องได้รับการเอาใจใส่ การเรียนที่บ้านจึงเป็นการผลักภาระให้ผู้ปกครอง อาจทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพิ่มมากขึ้น หากผู้ปกครองไม่มีความพร้อมในการช่วยเหลือบุตรหลานของตนในการเรียน สำหรับโรงเรียนบ้านหนองไคร้ โรงเรียนได้วิเคราะห์สถานการณ์ และวางแผนการเรียนให้กับนักเรียน ตามประกาศของสบคจังหวัด โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand โดย 1. นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2-3 เรียนในรูปแบบ On Hand และ On Demand 2. นักเรียนระดับชั้นป .1 ถึงป .6 เรียนในรูปแบบ On Hand และ On Demand และเรียนออนไลน์ใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนในรูปแบบออนไลน์ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ออนไลน์ On Demand โรงเรียนดำเนินการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้กับคณะครูได้แก่ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก กระดาน LCD กล้องเชื่อมต่อโน้ตบุ๊ก การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนแบ่งการประเมินออกเป็น 2 ระดับคือ 1. การประเมินพัฒนาการระดับปฐมวัย ประเมินจากใบงาน การพูดคุยโต้ตอบทางออนไลน์ และประเมินจากตอนที่นักเรียนมารับส่งใบงานโดยครูประจำชั้น 2. การประเมินและวัดผลระดับขั้นพื้นฐาน วัดและประเมินผลจาก 1. การตรวจสอบภาระงานที่มอบหมายให้ผู้เรียนปฏิบัติ 2. การสังเกตพฤติกรรมระหว่างเรียนออนไลน์ เช่น การถามตอบ การนำเสนอผลงานเป็นต้น 3. การทดสอบ การประเมินจากแฟ้มสะสมผลงาน 4. การประเมินภาคปฏิบัติ การนำเสนอผลงานปลายภาคปลายปี โดยการบันทึกเป็นวิดีโอ และ 5. การสอบปากเปล่าผ่านทางออนไลน์ การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถธำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะครูที่ปรึกษาและคณะกรรมการจัดงาน ธารน้ำใจ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2515